วันนี้นะครับเราก็จะมาจัดโปรแบบราคานะ <laughs> ใครที่อยากจัดโปรแบบนั่นแหละใครที่อยากจัดโปรแบบราคานะ9 บาทกันเลยนะ ในแอป True Money Wallet นะ สามารถสมัครโปรแบบ ราคามาราธอนได้แล้วนะจ๊ะ9 บาทนะครับ9 บาท9 กิก1วันนะครับโปรลับในแอป True Money Wallet มันสามารถสมัครได้แล้วนะครับทุกคน ว่ามันเป็นยังไงกันนะครับทุกคนก็จะ ประมาณนี้เลยนะแต่ว่ามันสามารถสมัครได้แล้วนะจ๊ะทุกคน ว่ารายละเอียดมันจะเป็นพิเศษยังไงเพราะว่าบางทีอันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่า บางคนอ่ะเพิ่งเข้ามาใหม่ใช่ไหมโหลดแอป True Money Wallet มาใหม่ ครับบางคนยังไม่รู้นะว่า ถ้าเราเปลี่ยนเบอร์เก่าเบอร์เดิมแล้วทีนี้ซื้อเบอร์มาใหม่มันจะได้อะไรมาบ้างนะครับวันนี้เราจะมาพูดให้ฟังกันเลยนะไปดูวิธีนี้กันเลยนะครับผมไปดูเลยนะครับโจโจ้ไปดูเลยครับผมไปดูเลยโจโจ้ไปดูเลยครับ สวัสดีจ้าพบกับช่อง บีมรีวิวครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องโปรอินเทอร์เน็ตนะครับที่เราจะมาพูดวันนี้นะครับเป็นโปรเน็ต9กิกนะครับ ที่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับเป็นโปรที่9กิกโคตรมาแรงเลยนะ9กิกตัวนี้นะครับ9กิกเป็นยังไง นะ speed เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะโอเคไหม9กิก9กิกมันสามารถทำอะไรได้บ้างอ่ะ มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะ9กิกเนี่ยดูอะไรวิดีโอมันก็หมดแล้วอ่ะท่านผู้ชม ดูวิดีโอมันก็หมดแล้ว นะส่งนั่นส่งนี่ส่งรูปโอ้โหดาวน์โหลดนู่นดาวน์โหลดนี่มันก็หมดแล้วอ่ะ มันคุ้มไหมอ่ะมันคุ้มก็สามารถสมัคร True Money Wallet ไปเลย นะสามารถสมัครเน็ตในแอป True Money Wallet ไปเลย นั่นแหละนะให้มันคุ้มอ่ะโอ้โหคุ้มมากที่สุดอ่ะ นั่นแหละเนาะ มันคุ้มอ่ะ คุ้มจริงๆจังๆอ่ะไม่ได้คุ้มแบบอะไรมาทอนเนาะ นั่นแหละเนาะคุ้มไปยาวๆเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าไปนะโอ้โหมันคุ้มแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้ว นั่นแหละครับ มันก็จะประมาณนี้เลยเนาะ มันก็จะเป็นตามระยะฐานที่ทุกคนได้รู้กันเลยว่าในโปรเน็ตแอปเนี้ยมันแอป True Money Wallet มันก็มีไอ้นู่นไอ้นี่มาด้วยนะโอเคไหม และทีนี้ บางคนอยากจะสมัครใช่ไหมแต่เบอร์เก่าเนี่ยมันสามารถสมัครได้หรือเปล่าวันนี้เรามาดูเลยว่ามันจะขึ้นกันทุกคนไหม นะครับมันไม่ขึ้นกันทุกคนหรอกครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาจำกัดไว้นะครับ เผื่อบางทีใครที่อยากจะสมัครให้เบอร์อื่นมันก็ไม่สามารถสมัครได้นะครับต้องเปิดซิมใหม่เท่านั้น นะครับต้องให้พ่อแม่พี่น้องเปิดซิมใหม่เท่านั้น นะครับแต่ผมเปิดซิมมาประมาณ ปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วผมก็เปิดซิมมาแต่ว่ามันยังสมัครได้อยู่นะทุกคน มันยังสมัครได้นะที่ผมทำคลิปรีวิวตอนนู้นนะ <laughs> โอเคไหมมันยังสามารถสมัครได้นะทุกคนนะจ๊ะ มันยังสามารถสมัครได้นะ ทำคลิปตั้งแต่ตอนนู้นน่ะ มันยังสามารถสมัครได้นะ คุ้มไหมคุ้มไหมทุกคนคุ้มนะตอบมาเลยคุ้มมากนะครับถ้าใครไม่ตอบเนี่ยถือว่าโอกาสโชคดีฟ้าผ่าแน่นอนนะขอให้ฟ้าผ่าตายๆเร็วๆเลยนะโอเคไหม นั่นแหละครับ ใครที่ยังไม่ตายก็ไปเร็วๆนะ <laughs> โอเคไหม <coughs> ก็คือเราสามารถสมัครได้เลยนะโอเคไหม ถ้าเป็นโปรเน็ตรุ่นใหม่เนี่ยก็สามารถสมัครได้แล้วนะนั่นเองนะโอเคไหมโดยที่เรากด9กิกเข้าไปแล้วก็ซื้อได้เลย นะก็จะตามนี้กันเลยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บีมรีวิวให้ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ